ณหมู่บ้านเล็กๆ
Dahulu kala
แสนไกล
di suatu desa kecil yang lembah yang asri,
ในหุบเขา ที่งดงาม มีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนกันอาศัยอยู่ชื่อปาโปนและบรูโน่
bersama Andro.
พวกเขาทั้ง
Mereka adalah tipe pemuda yang berambisi
คู่ยังหนุ่มแน่น และใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดี กว่าสำหรับพวกเขาเอง
untuk menjadi orang terkaya di desanya.
พวกเขาจะพูดคุยถึงความใฝ่ฝันของ
Mereka kerap membicarakan impian dan ambisi mereka
พวกเขาเสมอ ถึงวิธีที่พวกเขาจะเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดใน
akan kekayaan, kehidupan, dan gaya hidup yang ingin mereka miliki nantinya.
หมู่บ้าน
Mereka tidak takut untuk bekerja keras.
พวกเขาไม่ กลัวงานหนักและเฝ้ามองหาโอกาสที่จะ ช่วยให้บรรลุ
Hanya saja mereka masih belum mendapatkan kesempatan
เป้าหมาย และมองหาโอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันของพวกเขานั้นเป็นความจริง
cita-cita mereka.
พวกเขาพูดคุยกันในทุกๆวัน
Mereka terus mencari
มองหาหนทางและมองหาโอกาส
dan mencoba gagasan-gagasan baru
เพื่อให้ความใฝ่ฝันของเขานั้นเป็นความจริงขึ้นมาได้
untuk mendapatkan kesempatan tersebut. Hingga suatu hari,
วันหนึ่ง โอกาสนั้นก็มา
kesempatan itu pun datang.
ถึง ผู้นำหมู่บ้านมี
Desa mereka membutuhkan lebih banyak air.
ความคิดที่จะนำน้ำจากภูเขามาใช้งานในหมู่บ้าน
Oleh karena itu,
เขาตัดสินใจว่าจ้างคน
kepala desa mempekerjakan Endro dan Pipo
สองคน ให้นำน้ำจากน้ำตกบนภูเขา
air dari mata air
นำลงมาที่หมู่บ้าน ที่หุบเขาข้างล่าง
ke tempat penampungan di desa.
พวกเขาจะ ได้รับค่าจ้าง
Mereka akan dibayar
ตามปริมาณ
sesuai dengan banyaknya air
ของน้ำที่นำลงมาสู่ หมู่บ้าน
mereka bawa.
บรูโน่และปาโปนรับงานมาทำอย่างกระตือรือร้น
Mereka berdua pun menyambut dengan baik kesempatan ini.
ทุก ๆวัน
Andrew dan Pipo pun
ตั้งแต่เช้าจดเย็น
segera melaksanakan pekerjaan tersebut
พวกเขาทั้งสอง
dengan bersemangat.
นำถังน้ำจากหมู่บ้านเพื่อนำไปขนน้ำจาก
Setiap hari, sejak pagi hingga sore,
น้ำตก แล้วขนกลับสู่
mereka bergegas menuju mata air
หมู่บ้าน ไปกลับไป กลับอยู่อย่างนั้น
dengan membawa ember masing-masing.
พวกเขา ทำงานหนัก
Mereka bekerja keras
เพื่อนำน้ำ เข้ามาสู่หมู่บ้าน
membawa air sebanyak mungkin ke tempat penampungan air di desa.
ในทุก ๆเย็น
Menjelang sore hari,
พวกเขา กลับบ้าน
mereka pun pulang dengan membawa upah
พร้อมกับค่าจ้างใน การขนน้ำใน
dari hasil jerih payah mereka hari itu.
วันนั้นๆ บรูโน่พึงพอใจมากกับงานที่ทำ
Merasa dengan pekerjaannya itu
และรายได้ที่เขาได้
dan besarnya upah yang ia dapatkan.
รับ
Dia yakin
เขาแน่ใจมากว่าความฝันของเขาจะเป็น
bahwa dengan pekerjaannya,
จริง
ia bisa segera mewujudkan cita-citanya.
จากงานงานนี้ บรูโน่คิดว่า
Bahkan untuk menambah penghasilannya,
เขาจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นถ้าเขา
Emro membuat ember yang lebih besar
ใช้ถังน้ำที่ ใหญ่ขึ้นเพื่อขนน้ำให้มากขึ้นใน
dapat lebih banyak membawa air.
แต่ละครั้ง เขาเชื่อด้วยว่า
Dengan penghasilan yang sebesar itu,
รายได้ที่เขาได้มาก ขึ้น ไม่ นาน
tak lama lagi ia bisa segera membeli sapi
เขาจะ มีเงินมาก พอที่สามารถซื้อวัวและซื้อบ้าน
dan memiliki gubuk baru yang ia idam-idamkan.
ตามที่เขาเคยใฝ่ฝันถึง
Lain halnya dengan Pipo.
แต่ปา โปนไม่ได้พอใจด้วย เมื่อสิ้นสุดวันเขาปวดร้าวไปทั้งแขนและ
Dia merasa tidak nyaman dengan cara yang mereka lakukan itu.
หลังหมดเรี่ยวหมดแรง เขา กำลังมองหาหนทางที่จะทำให้มันง่ายขึ้นใน
Ia mencari cara yang lebih nyaman untuk mendapatkan lebih banyak uang.
การทำเงินให้มากขึ้น แล้ววันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้นมาได้
Suatu hari, mendapat gagasan. Ia berpikir membuat saluran pipa
เขาจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำจากน้ำตกบนภูเขา
mengalirkan air dari mata air
ส่งไปยังหมู่บ้าน
langsung ke tempat penampungan air di desa.
ด้วยท่อ ส่งน้ำนี้เขาสามารถนำน้ำสู่
Dengan saluran pipa tersebut,
หมู่บ้าน ได้มากขึ้น
ia akan
โดยไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับไปกลับจากน้ำตกสู่
lagi membawa ember ke mata air.
หมู่บ้านอยู่อย่าง นั้น
Ia sangat antusias
เขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่ม
dengan gagasannya ini.
วางแผน แน่นอนปาโปนแบ่งปันความคิดนี้กับบรู
Pipo pun mulai menceritakan gagasannya ini
โน่เพื่อนของเขา
kepada Emro
และขอให้บรูโน่ร่วมทำงานกับเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำนั้น
dan mengajaknya
แต่บรูโน่กลับคิดว่า
Tetapi Emro tidak sependapat.
มันเป็นความคิดที่บ้าๆ ทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็
Ia akan mentertawakan gagasan Pipo tersebut
คือ สิ่งที่เงินของเขาสามารถหาซื้อได้ในวันนี้
karena merasa tidak mendapatkan lebih banyak.
และวิธีที่จะได้มันมาอย่างรวดเร็ว เขาคิดว่าการสร้างท่อน้ำ
Emro mengambil
จะทำให้เขาเสียเวลา
ember
และทำให้เขาบรรลุเป้าหมายช้าลงไปอีก
besar agar dapat membawa
ด้วยเหตุนี้บรูโน่จึงใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้นขนน้ำไปกลับไปกลับถี่ขึ้น
Dengan cara ini,
เขาแน่ใจว่าด้วยวิธีนี้เขาจะทำเงินมากขึ้น ปาโปนจึงตัดสินใจสร้างท่อน้ำด้วยตัวของ
Pipo akhirnya memutuskan untuk mewujudkan sendiri gagasannya itu.
เขาเอง เขาเข้าใจดีว่ามันไม่ง่าย
Dia bahwa tidaklah mudah
และมันจะต้องใช้เวลาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์
untuk membangun dan menyelesaikan saluran pipa tersebut.
ปาโปนรู้ว่ามันจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเสร็จสิ้นลง
Dibutuhkan beberapa bisa menyelesaikan.
แต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา
Namun tekadnya telah bulat.
ทุกๆวัน เขาก็จะไปทำงานขนน้ำเหมือนเมื่อ
Ia pun tetap bekerja mengangkat air dengan ember setiap hari seperti biasa.
ก่อน แต่ใน ทุกๆวันหยุด ในทุกขณะที่เขามีเวลา ว่าง
Tapi di akhir minggu
มีโอกาส
dan setiap ada waktu luang, Pipo bekerja keras menggali tanah yang
เขาจะ ทำงานหนัก เพื่อขุด หิน ขุดดิน เพื่อสร้างท่อน้ำตามความคิดของเขา
untuk membangun saluran pipanya. Pada
ในเดือนแรก
hari pertama,
แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย
hampir tidak kelihatan.
บรูโน่และ ชาวบ้าน
Orang-orang desa mulai banyak mentertawakan
ต่างหัวเราะเยาะและล้อเลียนเขา
dan mencemooh Pipo.
พวกเขาล้อเลียนและตั้งสมญานามปาโปนว่า
Si manusia saluran pipa.
มนุษย์ท่อ ในระหว่างนี้เองรายได้
Sementara
ของบรูโน่เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า
penghasilan Embro meningkat 2 kali lipat.
เขาได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นและวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่
Ia sudah berhasil
หวังไว้
yang lebih besar. Gaya hidupnya pun sudah mulai berubah.
วิถีชีวิต ของเขาเปลี่ยน ไป
Ia
ตอนนี้เขาใช้เวลาหลังเลิกงาน
sepulang kerja ke bar,
ในร้านขายเหล้าและใช้ เงินจากการทำงานหาบน้ำที่เขาได้มา
menikmati hasil ember.
สิ่งที่บรูโน่ไม่ตระหนักก็คือ
Namun, tanpa disadari, badan
ร่างกายของเขาเริ่มงุ้มงอ
karena berat
จากการที่ต้องขนน้ำอย่างหนัก
biaya
ทุกๆวัน
mengangkat ember besar setiap hari. Raut mukanya pun terlihat
ใบหน้ายับย่นและร่างกายเริ่มอ่อนล้าลง ไม่ช้าเขาเริ่มขนน้ำได้น้อยลง
Semakin hari, air yang dapat dibawanya
และน้อยลง เนื่องจากร่างกายที่อ่อนล้าและโรยแรง
seiring bertambahnya usia.
เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทำงานสร้างท่อส่งน้ำ
Bulan bulan,
ไม่นานปีแรกก็ผ่านไปสู่ปีที่สอง
dan akhirnya Pipo berhasil menyelesaikan saluran pipanya.
ท้าย ที่สุดปาโปนสร้างท่อส่งน้ำให้สำเร็จเสร็จลง
Kini tanpa perlu bersusah payah mengangkat
เขาไม่ต้องแบก ถังน้ำเพื่อขน
Pipo akan mendapatkan banyak uang
น้ำลงสู่หมู่บ้านอีกแล้ว
untuk air yang terus mengalir menuju ke
ตอน นี้ปาโปนได้เงินมา มากขึ้นกว่าครั้งไหนๆ
tempat penampungan.
น้ำก็ไหลลงสู่หมู่บ้านอย่างต่อ เนื่อง
Air terus mengalir tanpa henti,
ในขณะที่ปาโปนกิน ดื่ม
bahkan saat tidur,
นอนหลับหรือกระทั่งในวันหยุดพักผ่อน
ataupun saat
น้ำยังคงไหลอย่างต่อเนื่อง ปาโปนมีความ
Pipo pun puas dan bangga
สุขและภาคภูมิใจในความ คิด การยืนหยัด
berkat tekad dan kerja keras,
และการทำงานหนักและตอนนี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย
kini penghasilannya
ตราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อของเขาเข้ามา
saluran pipanya.
เรื่องราวของบรู
Setelah melihat cerita Embro dan Pipo, kita sadari bahwa
โน่และปาโปน สามารถ เทียบเคียงได้กับเรื่องราวชีวิตของพวกเรา
mereka menggambarkan kehidupan kita. Pekerjaan yang dilakukan mereka
งานที่พวกเขาทำเปรียบเหมือนกับคน ส่วนใหญ่ที่ทำในชีวิต
menggambarkan apa yang dilakukan kebanyakan orang
เพื่อให้ได้เงินมา
dalam mendapatkan penghasilan.
บรูโน่ได้เงินจากการ
Embro mendapatkan penghasilannya dengan cara menggunakan ember.
แบกถังน้ำ
Ia harus pulang pergi
เขาไป กลับไปกลับแบกถังน้ำเพื่อ
mengisi embernya dari mata air ke desa
นำน้ำจาก น้ำตกสู่หมู่บ้านเพื่อแลกกับเงินที่ได้มา
dengan uang. Untuk meningkatkan penghasilan,
เพื่อเพิ่มรายได้ เขาต้องเพิ่มจำนวนของการขนไปกลับไปกลับให้มากเที่ยว
yang dilakukan Embro
ขึ้น
cara lebih rajin
หรือไม่ก็ต้อง ใช้ถังน้ำที่
banyak air
มีขนาดใหญ่ขึ้น
dan juga memperbesar ukuran embernya.
มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจริงของพวกเรา
Dalam kehidupan yang nyata, sangatlah normal kalau kita
เพื่อเพิ่มรายได้เราจะต้องทำงานให้หนัก
meningkatkan penghasilan,
ขึ้น
kita harus bekerja
ทำงานเพิ่มขึ้น
keras.
เช่นทำงานล่วงเวลา
Dengan bekerja
หรือแม้กระทั่งต้องทำงานสองงานไปในขณะเดียวกัน
tambahan, kita juga dapat memperbesar ember kita,
เราด้วย เหมือนกันที่จะต้อง เพิ่มขนาดถังน้ำของเรา
yaitu dengan mengambil posisi pekerjaan yang lebih tinggi.
โดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้นรับรายได้ที่มากขึ้น บ่อย ครั้ง
Sebagian besar dari kita menukarkan waktu kita
ต้องใช้เวลามากขึ้นในที่ทำงาน
untuk mendapatkan uang. Seperti juga Andrew,
เรา ส่วนใหญ่ใช้ เวลาแลกกับ
kita pun memiliki waktu yang terbatas
เงินเช่นเดียวกับบรูโน่
untuk dibarterkan.
เราต่างก็รู้ว่าเราทุกคนต่างมีเวลา 24 ชั่วโมงในแต่ละวัน
Dan kita tahu,
เหมือนกัน
setiap orang hanya memiliki 24 jam.
และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้เวลาทั้งหมด
Dan
24 ชั่วโมงนั้นเพื่อทำงานแต่
kalau kita barterkan
เพียงอย่างเดียว
waktu kita untuk bekerja. Dan yang lebih sulit lagi,
ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด จะผ่านเข้ามา
yaitu jika kita tak mampu
เมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาแลกกับเงินอีกต่อไปแล้ว
alasan usia,
เพราะเรื่องอายุ
kesehatan,
สุขภาพหรือเหตุผล อื่นๆ
ataupun alasan lainnya,
เมื่อนั้นรายได้ของเราจะหยุดลง
sehingga penghasilan sama sekali.
ทีนี้เรามาทบทวนในสิ่งที่ปาโปนทำอย่างชาญฉลาด
Tetapi
ปา โปนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีมาแลกกับเงินจำนวนจำกัด
secara tidak tidak dibarterkan
แต่เขาใช้เวลาบางส่วนของเขา
hanya
สร้างท่อส่งน้ำขึ้นมา
penghasilan yang terbatas.
เขา รู้ว่า
Tetapi dia menggunakan sebagian waktu yang dimilikinya
ท่อส่งน้ำนี้จะทำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
untuk membangun saluran pipa.
ต ราบใดที่ยังมีน้ำ
Dia tahu
ไหลผ่าน ท่อน้ำของเขาเข้ามา
bahwa saluran pipa ini akan mendapatkan penghasilan
รายได้ที่ได้อย่างต่อเนื่องนี้
yang berkesinambungan
ไม่ได้ขึ้นอยู่โดยตรงกับเวลาที่เขาต้องลงมือทำงานในแต่ละวัน
seluruh waktunya. Dia tahu bahwa suatu hari nanti,
ปาโปนรู้ ว่า สักวันหนึ่งอาจเป็นด้วย สาเหตุของอายุห
karena alasan usia atau kesehatan,
รือสุขภาพ เขาอาจไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่มีอยู่
dia akan tidak dapat membarterkan waktu dengan uang.
แลกกับ เงินที่จะได้ต่อไปอีกแล้ว ปา โปนรู้ว่าถ้าเขา
Sedangkan dia yang mampu menggunakan lagi saluran pipa
สามารถทำให้แนว ความคิดของเรื่องท่อส่งน้ำให้ บังเกิดผลขึ้นมาได้
dia hanya
เขาก็เพียงแต่ต้องลงมือทำงานหนักเพียงครั้งเดียว
keras membangun
หลังจากการสร้างท่อน้ำสำเร็จเสร็จไปแล้วปาโปนสามารถเฝ้าดูการไหลของน้ำและทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่อง
Setelah saluran pipa selesai, maka penghasilan
เพื่อให้แน่ใจว่ารายได้ของเขายังเข้ามาเรื่อยๆปาโปนได้แสดงให้เราเห็นว่าเพื่อให้มีรายได้เข้ามา
Telah menunjukkan kepada kita bahwa untuk mendapatkan penghasilan,
อย่างต่อเนื่อง
kita tidak selalu harus dengan cara barter waktu dengan uang.
เราไม่จำเป็นต้องเอา เวลาไปแลกกับ เงินเสมอไป มันมีหนทางที่
Ada cara lain yang lebih baik.
ดีกว่าจริงๆ แล้วคุณล่ะ
Bagaimana dengan Anda? Apakah
คุณยังคง ทำเช่นเดียวกับบรูโน่
masih seperti Andrew yang membangun
ที่ต้องใช้เวลาแลกกับเงินอยู่หรือเปล่า
untuk mendapatkan penghasilan? Atau Anda ingin mengikuti jejak
หรือคุณต้องการทำเช่นเดียวกับปาโปนผู้สร้างและคงไว้ซึ่งท่อน้ำเพื่อนำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย
dengan membuat saluran untuk mendapatkan penghasilan berkesinambungan? Jika Anda tertarik dengan gagasan saluran pipa,
หากคุณ สนใจในแนวคิดใน การสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองโปรดติดต่อกับ
hubungi orang yang mengembangkan visi ini
คนที่ให้ VCD การนำ เสนอแนวคิดนี้
agar Anda dapat segera mulai membangun saluran pipa penghasilan Anda
กับคุณ คุณ สามารถเริ่มสร้างท่อ ส่งน้ำของคุณเองตั้งแต่วันนี้
saat